สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนินนะจ๊ะ ชาแนล อี พี แรกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาทำยำมาม่าแบบเอ่อถ้วยถ้วยครับนะคะ ซึ่งเป็นยำมาม่าตัวไหน ตัวนี้นี่เอง ยำมาม่าถ้วยนี้มีราคา สิบห้า บาท แกะก่อนนะคะ ว่า อะไรแกะแกะ เนี่ยขั้นตอนเขาก็จะมีบอกนะคะ เป็นฝาสองชั้นเขาจะเขียนไว้ข้างหน้า แกะเลยค่ะ ดูซิว่าข้างในจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ ก็เอาเครื่องปรุงออก เครื่องปรุงเขาจะให้มา เป็นอ่าวัตถุดิบต่างๆ แล้วก็มีผงเครื่องปรุงของมาม่าแบบทั่วไป แล้วก็มีส้อม เอาออกเลยค่ะ <laughs> นี่ค่ะคือนินเตรียมมาแล้วเนี่ย เขาจะให้รูเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีรูอย่างเงี้ยนะ แสงมันจะรูอย่างเงี้ย ตรงเนี้ย ตรงแถบรูอ่ะ เพื่อนๆเทน้ำออกเลย เทน้ำออก อารมณ์แบบมาม่าแบบมีเครื่องปรุงติดน้ำนิดหน่อย ก็แบบไม่ต้องเทน้ำหมดมันก็ได้นะ นี่น่ะชอบแห้งๆนี่ไม่ค่อยชอบแบบน้ำเยอะเอออะไรอย่างนั้นเท่าไหร่ ต่อไปแกะเครื่องปรุงเลยจ้า แล้วมาลองชิมด้วยกันนะคะ ว่าเป็นยังไง กันนะ อ่า อืม เทเลย ชิมอันนี้ก่อน อืม อืม ก็ออกเปรี้ยวๆอ่ะ อืม ก็ยำอ่ะเนาะ เดี๋ยว ก็จะให้แบบเป็นวัตถุดิบต่างๆ เทไปเลย แต่เหมือนแบบ เดี๋ยวเทคืนไปอีกนิดนึง อ่ะ มันของนี่น่ะ มันอาจจะแบบไม่ค่อย เส้นมันไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ เพราะนี่แบบ เออ ชอบกินแบบ ไม่ ไม่แบบไม่สุกมากอะไรประมาณเนี้ย ให้มันมีความแบบกรึบกรึบกรอบกรอบอะไรประมาณเนี้ยเพื่อนๆเลย อืม อืม อร่อย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบแบบ อืม มีรสชาติหน่อยแบบ ใส่หมูสับ ใส่ไก่ ใส่กุ้ง ใส่แฮมอะไรอย่างเงี้ย ใส่ได้นะ แต่ว่านี่นะชอบประมาณนี้เลย เอาละค่ะ คลิปนี้ ก็ เป็นคลิปแรกของนินนะคะ ก็ ถ้าผิดพลาดประการรีวิวผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยชอบคลิปนี้ของนินนะจ๊ะ
ว่าเพื่อนๆจะ
ชาแนล อี พี แรกของนินนะคะ เพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้นินด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย